ก่อนไปร้านก๋วยเตี๋ยวมีคนบอกว่า ป๊าม้ากินเลย ซีเนียร์ไม่หิวหรอกค่ะ
ชิม
แล้วดู
อร่อยไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยว ซูดเส้นอย่างอร่อยอร่อย ชามที่หนึ่งผ่านไป ขออีกเมนูหนึ่งค่ะ ข้าวไข่เจียวหนึ่งจาน เนียไม่หิว ร้านนี้นะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีครบจบที่เดียวเลยค่ะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น ไอศกรีม เป็นร้านแถวบ้านที่ชอบกินมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะคะ คุ้มสุดๆไปเลยค่ะ ได้เต็มถ้วยเต็มชาม อิ่มท้อง แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ นี่เด็กน้อยค่ะ ขอกินถั่วงอกนะคะ หลังจากไข่เจียวผ่านไป เมนูถัดไปค่ะ ขนมถ้วยค่ะ เนียไม่หิว ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีหลากหลายเมนูนะคะ มีทั้งเนื้อเปื่อยเนื้อสด เย็นตาโฟ ต้มยำ เส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นนานาชนิดเลยนะคะ แล้วก็ผักนี้ตักได้ไม่อั้นเลยนะคะ ต่อกันด้วยที่
ใส่น้ำจิ้ม
ลูกชิ้นทอดค่ะ ลูกชิ้นนี่อร่อยตรงที่น้ำจิ้มนะคะเด็ดมากเลยค่ะ จิ้มแล้วก็กินนี่ร้อนๆอร่อยอร่อยนะคะ คงจะมีบางคนนี่ได้ยินเสียงท้องร้องจอกๆเลยนะ ตามด้วยไอศกรีมกะทิค่ะ ที่ร้านนี้เขาก็ทำไอศกรีมเองนะคะ หอมๆ อร่อยทำใหม่ทุกวันโรยด้วยถั่วคั่ว แล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆ เลือกได้ตามชอบใจเลยเลยค่ะ มาดูกันนะคะ คนที่บอกไม่หิวอะค่ะ ปิดท้ายด้วยนะคะไอศกรีมโรยด้วยเรนโบว์นะคะ จัดไปค่ะ วันนี้หนึ่งมื้อลูกกินไปก๋วยเตี๋ยว ข้าวไข่เจียว แล้วก็ตามด้วยไอศกรีมค่ะ เนียไม่หิว